เนี่ยครับผม
ฮะ
ทายเห็ดน้ำ
หาเฮ็ดน้ำ
ครับ
หาเฮ็ดน้ำยังไง
<laughs> มากินก๋วยเตี๋ยววันน้องหน่อยอีกร้านครับนี่ร้านหยังอยู่นี่แม่ชื่อหยังครับ
ก็บ่มีซื้อหรอกแต่ว่าเขาก็เอิ้นร้านไม่ยี่เตี้ยนั่นล่ะ
ถามยายเตี้ยนะครับเนาะ หมูเก่าว่ะครับเขาเอิ้น
หมู่สิบค่ะ
หมูสิบ เสียน้องพร้อม เฮ็ดหยังซุมื้อนี่
เลี้ยงงัวนะครับไป
สายเขียงเนื้อเด้ครับนี่ มานี่เป็นใจเขียงเนื้ออยู่หม้องใด
นี่ครับ
อยู่บ่ เขียงเนื้อยายบังแม่บังก็อยู่หม้องนี้นะครับ
นั่นล่ะเนื้อแม่หวังก็ได้
ใครรู้จักมาซื้อเนื้อดูกันนี่นะครับนำกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้ยคนมันหมดละมื้อนี้
ครับ
ขาย จนวิ่นพุ่นล่ะ
อืมเนี่ยสมมติได้
ขายถ้วยจักบาทครับแม่
สามสิบบาทก็
โอ้
อันคนบ่มีเงินก็ยี่สิบห้า
ครับ เนื้อเป็นเนื้อ
เนื้องัวจ้ะ
ครับ
เปื่อยดีแท้เด้อ้
โอ สุดยอดเลย
โอ้ย
ได้สูตรมาจากไหนนี่
อัน เอามาจากเพชรบุรี
อืม เดี๋ยวเผ็ดครับผมโอ้ชิ้นใหญ่ดีมากเลย
พอมาถึงน้ำห่อนบ่
ครับโค้งกันว่า เดี๋ยวจะได้ซิมสูตรเพชรบุรีครับผม
ซิมเบิงเด้อซิมเบิง ไปโปรโมทให้แน่ก๋วยเตี๋ยวร้านไม่ใช่เตี๋ยแซ่บแซ่บวางสิเด้อ
ครับ ครับ ตกด้วย
จ้าน้ำตกด้วย ที่สุดเลย
โอ้น้ำสีงามมากดีครับผม
จ้า
โอ้โหเดี๋ยวไปสดกันครับ
แล้ว อร่อยนะ นั่งหิมะจังบ่ตก
ครับ
หันหิมะตก
บรรยากาศร้านดีเลยครับนี่สุดยอดเลย นี่ครับสามสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่สุดยอดเลยครับยังมีนี่ น้องกุ้งน้อยครับมีร้านเดียวพร้อม
ไหน หลายร้านอยู่ได้ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่ไหมครับ
มีร้านเดียว
นะก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีร้านเดียวครับ ชิมกันเลยครับผม
นี่ดี
ครับ
งานนี้มันดอกบักม่วงมันหล่นไหม
ครับ ครับสวัสดีครับ
มึงนะ
มาชิมร้าน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเยเตี้ยครับผม ครั้งแรกมีคนเขามากินบ่แม่ในทางนี้
โอ้ย
ลึกบ่ลึกครับผมตอนมันเป็นซอยน้อยๆ
ยกง่ายๆไปแล้วได้นี่
บ่
นักอบตสำราญกับมาทุกมือ
นี่ล่ะคนสิได้รู้จักนำครับผมมาทางนี้ลองเบิ่ง
เอาแล้ว
ต้องเส้นเล็กครับผมเข้ากัน เนื้อนี่โอ้โหนี่ครับผมได้หลายเด้นี่เพราะว่าเนื้อมันแพงนะโลจักบาทครับเพิ่นขายอยู่นี่
มันขาย สองร้อยแปดสิบ
อื
เนื้อดีแต่ว่าเนื้อดีสามร้อยเก้า
ม ครับ เนื้อซุปนี่ก็เป็นเนื้อแบบต้มนะครับเนาะ
เนื้อ ก็พอได้ย่างสูบดีนะ
ติดเอ็น ครับ
เก็บดีเฮากับสูบสูบมาไหวเนาะ
ซดน้ำซุป ครับ
ก็แพง
อืม
ซิมเบิงซิมเบิง
มันคือกินเนื้อพร้อม แซ่บครับผม ถ้าคนจะกินรสชาติแบบ ปกติเลยนี่ เอาจั่งซี้เลยนี่แซ่บมากเลย
เอาอันนี่ยังแฟนที่ไทย ลงตลาดนัดบ่
ครับ รสพ่อครับผม บักพริกเผ็ดอยู่บ่ครับอยู่นี่
เพชรอยู่ได้ลูก
เผ็ดอยู่บ่ นิดหน่อยครับ
กินกับว้าว
ครับ เลาะร้านบ้านบ้านให้เบิ่งครับ นี่ล่ะร้านแซ่บครับผม
คนกับส่วนมากก็
ส่วนมากคนทำงานเนาะ
ทางไกลทางไกลตัว บางหันก็เปิดเคียนอ้อยแต่พอได้ขาย
ครับ ใกล้เคียนอ้อยทางเข้าครับผม
วันนี้เขาผัดปิดมันเบิดแล้วเนาะ
ครับ มาครับ ว่าสิไปตัดผม ผมก็ยาวมากแล้ว <chuckles> ร้านน้อยน้อยแต่ว่าเบิดอยู่บ่ครับนั่น เบิดน้ำซุปแต่ละมื้อ
ก็น้ำซุปก็บ่เบิดอยู่ดอกแต่ว่าคันเนื้อคันหยังเบิดแล้วก็คือบ่ได้ขายนะ
อืม ครับ โอ้ น้ำซุปแซ่บมากครับผม ต้องมาลอง สูตรเผ็ด อื้อฮือ พริกเผ็ดมากอีหลี หืนขึ้นมาเลย
กินได้บ่เนาะพริกเผ็ด
อืม อื้อฮือ มีกะปิพร้อมเด้อครับ ผักจิ้มเลย อืม อื้อฮือ อื้อฮือ กรอบมากเลย
ผักกรอบ
มันรู้สึกว่า
ผักเขาจะมาส่งเนาะ
ครับ
เขาก็
บ้านปลูกเอง
เขาเจ้าปลูกเขาเจ้ามาส่ง
แหน่นใหญ่กรอบดีมากครับผม แซ่บมาก เข้มข้นขึ้นมา ไปทำงานพักเที่ยงแถวนี้มาแวะชิมเบิ่งครับผม
มาโลด
อืม เดี๋ยวให้เลาส่งของส่งหยัง
แวะถ้าเทียบกับถ้าเขาเจ้ามาแต่ หยังเขาเจ้าก็แวะมากิน
อื้อฮือ แซ่บ มาลอง
พวกส่งเคอรี่เคอเจ้าก็มากิน
ครับผม อืม เนาะ อืม กรอบ
ผู้ใดก็ว่าผักคือกรอบแท้
<chuckles> อีหลีครับผม กรอบแซ่บ อืม เนื้อก็ตุ๋นได้พอดี อ่าครับซึ่ง ลองเส้น เจ้าของตลาดไสแม่น
หือ
อื้อหือลวกเส้นได้ฝีมือเปิดแต่โดนแล้วบ่ครับนี่
อุ้ยแต่โดนน่ะเด้
จักปีแล้ว
แต่เขาเจ้าเปิดร้าน
อืม
สามสี่ปีแล้ว
ลวกเส้น ฝีมือมากเลยแล้วก็น้ำซุปบ่ต้องห่วงเลยครับผม แซ่บมาก
คันเราลวกนิ่มหลายก็มันก็บ่แซ่บคันลวกแข็งหลายก็กินบ่แซ่บ
อื้อหือ
บางคนเขาก็ว่าอย่าลวกคักหลายเด้อกินอยู่ในแม่นบ่ล่ะ บ่มักบ่คือกัน
แซ่บมาก อืมเด็ด เนื้อตุ๋น คุ้มค่าเกินราคาเพราะว่าเนื้อมันหอมมันแซ่บเลยครับผมแต่คนบ่กินเนื้อล่ะแม่หมูมีอยู่บ่
อืม มี มีอยู่ ก็ห่าเที่ยก็ซื้อมาไว้ห่าเที่ยก็บ่ซื้อส่วนมากบ่ค่อยกินหมูกะด้อแหม
แม่นครับแต่สายก๋วยเตี๋ยวอีหลีนี่เนื้อแฮ่งมักแหล้ว
คนแบบเราเขาเจ้ามักก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะ
ครับ
ต้มง่ายๆเบิ่งเขียงเนื้อคาวเดียวก็เบิด
อื้อหือ
มื้อนี้มื้อแต่เช้าๆ
เดี๋ยวต้องมาเบิ่งรอบหน้าอีกครับผม เดี๋ยวรอบหน้าจะมาชิมแบบจัดถ้วยใหญ่ๆเลย อันนี้คือชิมเบิ่งราคามาตรฐานของแม่เบิ่งครับถ้ามาชิมร้านใหม่ๆนี่อืม
ชวนหมูมานำ ชวนหมูมานำแหน่แม่
สิชิมแบบเบิ่งซะก่อนว่าเพิ่นขายกันจั่งใด นี่คือสามสิบบาทสุดยอดสมราคา แซ่บมากพร้อมปัญหาใหญ่ แซ่บดีครับผม อื้อหือ ลูกชิ้นก็แซ่บ หอมเนื้อห่วยๆ
เนื้อมันหอมเนาะมันบ่คืออันนั้นเนาะ
คนบ่กินเนื้อเนี่ย ถ้ามักก๋วยเตี๋ยวนี่พลาดครับผม ก๋วยเตี๋ยวต้องเนื้อครับเด็ด ราคาต้นทุนสิสูงกว่าหมูครับผม
ก็บ่กินเนื้อ
แซ่บมาก
แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่ผู้กิน
ของบ้านเรากินเบิดแล้วแม่ โอ้แซ่บครับผม ไปได้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรู้แล้วว่าทีนี้
บ่ไกลเด้อล่ะ
ครับ อยู่หนองใหญ่เนาะคันสิกินก็ต้องบ้านหนองพุกมีอยู่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
โอ้
ครับทางบ้านท่าเยี่ยมใช่ไหมทางแว่ลงหั่น
รู้อยู่ เคยไปอยู่
ครับ มาทางนี้ก็หนองน้อยนะครับผมเพิ่งเห็นร้านนี้แหละ แซ่บมากสุดยอดเลย เบิ่งแม่เฮ็ดอิหยังใส่ก๋วยเตี๋ยวบ่ครับนี่
บ่แล้วแม่สิเอาไปให้ผู้เฒ่าเคี่ยวหมาก
โอ้โหเขาเอิ้นอิหยังครับ
เขาเอิ้นอัน อิหยังก็เปลือก
สีเสียดบ่
สีเสียด
บ่
<laughs>
ผมยังรู้จักเสยอยู่ผมก็เลย
จะไปพ่อยี่แม่ใหญ่เฒ่าเคี่ยวหมาก
ครับผม
ทางนี้ออกก่อน
ไปครับผมสุดยอดเลยแซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าลูกชิ้นทอดมันก็มีนะครับผม ที่เด็ดเลยนี่ อยากกินก้อยแซ่บขายก้อยอยู่บ่อยู่นี่แม่
โอ้ยขายบ่ไหวดอกย่านคนว่าบ่แซ่บ
บ่ <laughs> มาแล้วครับผม
เนื้อมันแพงมันสูงบ่ได้ดอก
ครับ